ประวัติความเป็นมาผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ ถือเป็นมวลสารอาถรรพ์อันดับหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง โดยเฉพาะในวัตถุมงคลประเภท พระขุนแผนผงพรายกุมาร ซึ่งได้รับความนิยมอย่างสูง และมีมูลค่าสูงมากในวงการพระเครื่องไทย เนื่องจากเชื่อกันว่ามีพุทธคุณโดดเด่นด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ และแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างยิ่ง กำเนิดและเจตนาการสร้าง ตำนานการสร้างผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมนั้น มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจและลึกซึ้ง โดยมีเจตนาหลักเพื่อสงเคราะห์ดวงวิญญาณ ให้ได้มีโอกาสสร้างบุญกุศล และพ้นจากทุกขเวทนา เชื่อกันว่าหลวงปู่ทิมท่านได้ดำริที่จะสร้างวัตถุมงคลที่เปี่ยมด้วยพุทธคุณและมีพลังพิเศษ ท่านจึงคิดถึงการนำมวลสารจากผีตายท้องกลม หรือหญิงเสียชีวิตพร้อมลูกในครรภ์มาเป็นส่วนผสมหลัก เพราะเชื่อว่าวิญญาณเหล่านี้ยังมีความผูกพันกับโลกมนุษย์ และต้องการโอกาสในการสร้างบุญ หลวงปู่ทิมท่านไม่ได้ทำไปด้วยความงมงาย แต่ด้วยเมตตาธรรมอันสูงส่ง ท่านต้องการให้ดวงจิตเหล่านั้นได้อยู่ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ได้รับการแผ่เมตตาจิตและบุญกุศลอย่างต่อเนื่อง จากการที่ผู้บูชาพระเครื่องไปทำบุญหรือปฏิบัติธรรม ซึ่งถือเป็นการช่วยวิญญาณโดยตรง ทำให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นได้ไปสู่สุคติ ขั้นตอนและส่วนผสม การจัดสร้างผงไพรกุมารไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ผู้ที่มีวิชาอาคมและพลังจิตสูงในการทำพิธี หลวงปู่ทิมได้มอบหมายให้ลูกศิษย์ฆราวาสผู้ที่เชี่ยวชาญด้านวิชาอาคม ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นอาจารย์ปฐมอาจสาคร หรือบางข้อมูลเรียกบุญธรรมอาจสาคร เป็นผู้ดำเนินการจัดหามวลสาร และทำพิธีตามตำราโบราณ ส่วนผสมหลักของผงไพรกุมารที่เล่าขานกันมาคือ ผงจากชิ้นส่วนกระดูก หรือเถ้าอัฐิของเด็กทารกที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มาจากผีตายท้องกลม หรือผีตายวันเสาร์เผาวันอังคาร ซึ่งเชื่อว่ามีพลังงานพิเศษ ผงมวลสารอื่นๆ เช่น ดินเจ็ดป่าช้า ว่านอาถรรพ์ต่างๆ เช่นว่านดอกทอง ว่านเถาวัลย์หลง เกสรดอกไม้ 108 ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงตรีนิสิง และมวลสารศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ อีกมากมาย ขั้นตอนการนำชิ้นส่วนต่างๆ มาบดเป็นผงนั้น จะต้องทำพิธีอย่างเคร่งครัด โดยมีอาจารย์ผู้ทำพิธีคอยกำกับดูแล เพื่อให้ผงที่ได้นั้นมีความบริสุทธิ์ และเป็นไปตามเจตนาอันเป็นกุศลของหลวงปู่ทิม การปลุกเสกและพุทธคุณ เมื่อได้ผงไพรกุมารแล้ว หลวงปู่ทิมจะนำผงนั้นมาปลุกเสกเดี่ยว ด้วยพลังจิตอันแก่กล้าของท่าน โดยใช้เวลายาวนาน ท่านได้อัดพลังอภิญญาและเมตตาจิตอันบริสุทธิ์ลงไปในผงพรายกุมาร เพื่อให้ดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในผงนั้น มีพลังในการช่วยเหลือผู้ที่นำวัตถุมงคลไปบูชา หลวงปู่ทิมเคยกล่าวกับลูกศิษย์ใกล้ชิดในปีพ.ศ. 2515 ว่า ผงพรายกุมารของเรานี่เหมือนยาพิษ ใส่น้อยใส่มากมีค่าเท่ากัน และยังบอกอีกว่า ขุนแผนผงพรายกุมาร คือพระที่ดีที่สุดของท่าน สามารถคุ้มครองได้3โลก ซึ่งหมายถึงคุ้มครองได้ทั้งผู้บูชา ครอบครัวและทรัพย์สิน พุทธคุณหลักของผงพรายกุมารที่เชื่อกันว่าโดดเด่นคือ เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ ผู้คนนิยมชมชอบ ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักใคร่เอ็นดู โชคลาภค้าขาย ช่วยเสริมโชคลาภค้าขายเจริญรุ่งเรือง เรียกทรัพย์ แคล้วคลาดประคันปนัย ปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากพยันตรายต่างๆ ป้องกันพูดผีปีศาจ พลังของผงไพรกุมารและอำนาจจิตของหลวงปู่ทิม ช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้าย บันดาลความสำเร็จ ช่วยให้สิ่งที่อธิษฐานสำเร็จลุล่วง ความสำคัญและข้อควรจำ พระขุนแผนผงไพรกุมาร และวัตถุมงคลที่ผสมผงไพรกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสุดยอดพระเครื่องแห่งยุค ที่มีประสบการณ์เล่าขานมากมาย และเป็นที่ต้องการของนักสะสมและผู้ศรัทธาทั่วประเทศ ทำให้มีมูลค่าเช่าบูชาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม การบูชาผงไพรกุมาร ควรยึดถือหลักของการทำความดีเป็นสำคัญ เพราะหลวงปู่ทิมสร้างผงไพรกุมารขึ้นมาด้วยเจตนาอันเป็นกุศล เพื่อสงเคราะห์ดวงวิญญาณและช่วยให้ผู้บูชาได้พบกับสิ่งดีๆ ดังนั้นผู้ที่บูชาควรปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม และหมั่นสร้างบุญกุศล เพื่อส่งผลบุญให้กับดวงวิญญาณในผงไพรกุมารด้วยเช่นกัน